ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ฮุนเซน ยังซ่าต่อ ตีหน้าเศร้า เล่าความเท็จ เสียงระเบิด-เสียงปืน ชายแดนในสนามรบ ไทยเขมร เงียบลงตามข้อตกลง หยุดยิงชั่วคราว ที่ทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติชั่วคราว หลังเสียงระเบิดสงบลงแล้ว ฝ่ายรัฐบาลฮุนเซน ก็จัดทีมตอแหลแห่งชาติ ชี้แจงชาวโลก ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ น้ำตาเล็ดออกมาน่าเวทนา กับบทบาทลวงโลก ที่นักแสดงยังต้องเมินหน้าหนี รัฐบาลไทย นักการเมืองไทยบ้านเราอายม้วนไปเลย ก็มองไปข้างหน้า คนไทยกับคนเขมรคงต้องใช้เวลาอีกนาน ที่จะหันหน้ามาเป็นเพื่อนบ้านเหมือนเดิมได้ ตามแนวชายแดนประตูด่าน เข้าออกเดินหน้าค้าขาย ช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกัน คงต้องปิดประตูห้ามผ่าน ทุกช่องทางไว้ก่อน อีกนานแค่ไหนก็ยังมองไม่เห็นทางสงบ ความเสียหายที่เกิดกับการใช้อาวุธยิงปืนใหญ่ข้ามแดน ใส่บ้านเรือนชีวิตชาวบ้านล้มตายบาดเจ็บ โรงพยาบาลไม่น้อยกว่า 20 แห่งที่ห่างจากการสู้รบ ถูกทหารเขมรยิงใส่ไม่เลือก ผู้นำกองทัพเชื้อสายพระยาละแวก ไร้ศักดิ์ศรีนักรบ ดาหน้ามาเพื่อปิดบังความป่าเถื่อนของกองทัพที่มีผู้นำนักฆ่าป่าเถื่อนที่เคยมือมาก่อน เป็นการลวงโลกที่น่าละอาย เขาก็เสแสร้งหลอกตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงประชาชนในชาติที่อดอยากปากแห้ง จะหันหน้าทำมาหากินกับคนไทยต่อไป ใครจะคบค้าสมาคมกับพวกที่มีผู้นำหน้าวายหลังหลอก เอาความดีใส่ตัว โยนความชั่วใส่คนอื่น ต้องออกไปถึงผู้นำรัฐบาลไทย นักการเมืองที่เดินตามระบบทักษิณให้รีบถอยออกมาโดยเร็ว เพราะสงครามชายแดนไทยเขมร คนชักศึกเข้ามาจากผู้นำอำนาจปัจจุบันที่ต้องการร่วมทุนธุรกิจระดับโลก ใต้ทะเลลึกเกาะกูด วงแตก เกิดสงครามขึ้น ก็เพราะลูกสาวเป็นผู้นำที่ไร้จริยธรรม ไร้เดียงสา ปากไม่เป็นมงคลเอาความลับชาติ ตัวเองไปขายให้กับศัตรู ทั้งสองพ่อลูกเป็นเสาหลักความมั่นคงในชาติ ไปนับญาติให้พวกกาลีบ้านกาลีเมือง มารุมกัดเซาะทำลายความมั่นคง ก็ใครล่ะ ที่คล้องแขนนับญาติ เป็นเพื่อนเป็นพี่ เป็นน้อง โยงไปถึงลูกในไส้ รุมทำลายไทย ยังคิดจะมาเสือกทุกเรื่อง ให้แผ่นดินไทยคนไทยต้องก้มหน้า รับส่วนแบ่งชั่วร้ายไปด้วย คนไทยต้องตัดสินใจจากนี้ไป ไม่เอาผู้นำที่ไปแอบเป็นดองกับเชื้อสายภริยาละแวก ลิ้นสองแฉก ศัตรูคู่แค้นมานั่งลอยหน้า เตรียมร่วมทุน ขุดสมบัติในชาติไปอีก คงต้องขัดขวางไม่เอาทรราชมาปกครองบ้านเมืองต่อไป เราไม่วางใจเพื่อไทยหรือเพื่อฮุนเซนกันแน่ สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580